มาแล้วครับมาแล้วเอ้ย นะครับผม <laughs> ครับก็กับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับผมนะครับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้กะ พามาบึงหมายใหม่นะครับผมเนาะนะครับกะ หมายนี่ก็เคยมาอยู่นะครับผมแต่ว่าโดนแห้งนะครับแต่แกน้ำมาที่แรกนะครับผมเนาะ มื้อนี้สิเป็นจะไดนะครับไปบึงหมายกันครับผม นี่นะครับหมายนะครับหมายที่ผมจะตกมื้อนี้นะครับให้เบิ่งเนาะ นะครับ จะเป็นน้ำไหลไปจังซี่นะครับผม มันจะเป็นรีรีเพิ่นนะครับที่เพิ่นเฮ็ดรีไว้เนาะเพิ่นยังบ่ทันมาใส่ด่างนะครับผม เพิ่นยังบ่ทันมาใส่อีหยังนะครับเห็นน้ำมันไหลนะครับผมก็เลยอยากมาลองเบิ่งนะครับว่าสิมานหรือบ่มานนะครับ แม่น้ำนี่ก็จะลงไปบึงละน้ำของเฮานะครับผม เนาะไปบึงละน้ำนะครับเส้นนี้เนาะ คิดว่าก็จะมีตัวงามๆอยู่บ่จักคิดว่านะครับผม <laughs> นะครับมื้อนี้ก็สนับสนุนรายการคือเก่านะครับผมเนาะเหยื่อสังทองของเฮานะครับผม ก็ จะได้กติดตามเบิ่งนะครับสีมานหรือบ่มานนะครับก็ถาเบิ่งนะครับผม <laughs> หมายในนี้เหยื่อสังทองจะทำงานไหมนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมันมานครับมันมาน อู้ยสวยสวยสวยครับสวย จวดต่อครับจวดต่อ ไป เอา โอ้โห ปลาทูครับปลาทูปลาทู โอ้ยบ่ติด โอ้ย บ่ติดบ่ติด มันครับมันมัน นะครับผมกะเงียบนะครับผม <laughs> มิดซื่อๆนะครับแสดงว่า ปลามันหลบนะครับผมน้ำมันตื้นนะครับ ถ้ากลางคืนสิโอเคอยู่นะครับไม้นี้เนาะ คิดว่านะครับ <laughs> ตามกันเบิ่งอีกครับจะเข้า อืม ตอนแล้วครับตอนแล้วตอนแล้ว นะครับผม <laughs> ขาแข้งครับขาแข้งทายบ่ท่านครับว่าหันหนึ่ง ของใหญ่ครับของใหญ่ นะครับผมกะมันกินห่างแห้งเนาะครับเนาะ กลับไปเบิ่งผลงานกันครับผม นี่ครับผมผลงานครับ ผลงานนะครับผมถ่ายได้แน่บ่ได้แน่นะครับผม กะพอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้มันกินห่างแห้งนะครับผม กะจักสิว่าจะได้นะครับเนาะก็อยากเห็นให้มันเป็นเหลืองเป็นตอนเป็นยาวๆคือสีมวลนะครับแต่ว่ามันกินห่างแห้งนะครับผม กะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องยาวลำเนียนะครับผมจะได้พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ